せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ 11 ตอนนางทะลุมิติเข้ามาในนิยายเรื่องนี้ มันถูกกำหนดว่าจะทำเป็นซีรีส์แล้ว คุณคนเขียนตัดสินใจเขียนตอนพิเศษใหม่2ตอน เพื่อเฉลิมฉลอง 1คือตอนพิเศษของนางร้าย อีกตอนคือตอนพิเศษของพระรอง นางคิดมาตลอดว่าตัวเองทะลุเข้ามาในตอนพิเศษของนางร้าย แต่ว่าตอนนี้อยู่ในเนื้อเรื่อง เนื้อหากับไทม์ไลน์มันทับซ้อนกัน พูดแบบชัดๆคือในไทม์ไลน์นี้บางทีตอนพิเศษของพระรองอาจซ้อนอยู่ในเนื้อเรื่องหลักก็ได้ ส่วนตอนที่นางทะลุมิติเข้ามา ตอนพิเศษของพระรองยังไม่ได้เผยแพร่ หรือก็คือนางไม่เคยได้อ่านทั้งตอนพิเศษของพระรองและของนางร้าย ก่อนพล็อตเรื่องของเนื้อหาหลักจะเริ่ม นางไม่รู้พล็อตของตอนพิเศษเลยสักอย่าง นี่มันหลุมโคตรใหญ่เลย เจียงหร่วนซาสติแตกอยู่สักพัก กว่าจะสงบจิตสงบใจตัวเองสำเร็จ นิ่งไว้ อย่าลนลาน ตอนนี้ยังไม่จนตรอก พวกเรายังชนะได้ สายตาของนางจับจ้องเซินจี้ไปอย่างเงียบๆ อดแขวะเสียงเบาไม่ได้ว่า ท่านว่าท่านอายุน้อยขนาดนี้ ทำไมถึงป่วยเป็นโรคซ่อนเร้นที่บอกใครไม่ได้กัน ไม่ได้การ ต้องเชิญหมอ เจียงหร่วนซากำลังจะลุกขึ้นไปเรียกคน ก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำแหบพร่าของเซินจี้ไปดังขึ้นเสียก่อน ข้าไม่ได้ป่วย เจียงหร่วนซาชะงัก รีบโน้มน้าว เจ็บป่วยเราก็แค่รักษา ไม่ต้องกังวล ข้าจะให้คนไปเชิญหมอ ถือโอกาสแจ้งให้คนในจวนอ๋องมารับท่านด้วย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่ต้องเชิญหมอด้วย อดทนไว้เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว เซินจี้ไปรีบพูด เขาตั้งใจจะลุกขึ้นห้ามคนไว้ตามจิตใต้สำนึก แต่ก็อดหอบหายใจไม่ได้ บนหน้าผากมีเหงื่อเย็นผุดซึมเต็มไปหมด พี่ชาย ท่านจะกลัวโรคเลี่ยงหมอไม่ได้นะ เจียงหร่วนซารีบร้อนดันเขาให้นอนลง เซินจี้ไปสิ้นไร้เรี่ยวแรง เขาเข็นเขี้ยวเขียวฟันเอ่ย ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ได้ป่วย เดี๋ยวนะ อาจไม่ได้ป่วยก็ได้นี่ ท่านคงไม่ได้ถูกพิษหรอกกระมัง เจียงหลวนซาสีหน้าแปรเปลี่ยน เซินจี้ไปเม้มปากไม่ตอบคำ ตายแล้ว นางทายถูก ฮ่องเต้ทำหรือ เจียงหลวนซากดเสียงต่ำถาม รู้ทั้งรู้อย่างแซงถาม เซินจี้ไปหลุดหัวเราะเสียงเย็นชาออกมา เซินจี้ไปตาบอด เป็นเพราะเซินซูหัวจริงแท้แน่นอน แต่ตอนพล็อตในนิยายต้นฉบับดำเนินไปเรื่อยๆ เซินจี้ไปก็แค่ตาบอด ไม่ได้มีอาการถูกพิษ ทำให้ต้องทรมานเหล่านี้ ความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวก็คือ ก่อนหน้าที่เนื้อเรื่องหลักจะเริ่ม เซินจี้ไปแก้พิษได้แล้ว เจียงหลวนซาอดไม่ได้ ต้องถึงผมตัวเอง ใครใช้ให้หล่อนไม่ยอมอ่านตอนพิเศษหา ดูท่าในตอนพิเศษจะเพิ่มเนื้อหาก่อนเริ่มเนื้อเรื่องหลักมาเยอะพอสมควร ถ้ารู้เนื้อหาทั้งหมดทะลุปรุโปร่งแล้วสำหรับเจียงหลวนซาที่ทะลุมิติเข้ามาในนิยาย ย่อมง่ายประหนึ่งสวรรค์คอยช่วยเหลือ แต่ตอนนี้นางอยู่ในตอนพิเศษ แต่กลับไม่รู้พล็อตเรื่องอะไรเลยสักนิด แย่แล้ว ปัญหาใหญ่มาก นางทำได้เพียงอาศัยประสบการณ์ที่ได้จากการอ่านทั้งหมดมาแล้ว คลำหาเส้นเนื้อเรื่องตรงหน้าเอาเอง จากการสันนิษฐาน โดยอิงเนื้อเรื่องหลักของต้นฉบับ ไอ้เลวที่สามารถทำเรื่องพลันนี้ได้ ก็มีแค่เซินซูหัวที่เป็นพระเอกคนเดียวเท่านั้น ฮ่องเต้สุนัข วางยาพิษท่านก็แล้วไป ตอนนี้กลับยังคิดจะลงมือสังหารท่านด้วย ก่อนหน้านี้ตอนนางอ่านนิยายก็ไม่ได้มีความรู้สึกดีอะไร ให้พระเอกที่เป็นฮ่องเต้คนนี้อยู่แล้ว ทรมานนางเอกจนครึ่งเป็นครึ่งตายยังไม่ว่า แม้แต่พี่น้องแท้ๆของตนยังไม่ปล่อยไป ไม่ต้องพูดถึงหลังทะลุมิติมาแล้ว ฮ่องเต้สุนัขนั่นยังบีบบังคับนาง ปล่อยให้นางหิวโหยอยู่3 เดือนด้วย แค่นี้ไม่อาจอยู่ร่วมฟ้า เจียงหลวนซาอ้าปากหุบปาก ก็เรียกฮ่องเต้สุนัขทุกคำ เซินจี้ไปได้ยินแล้วรู้สึกสับสนยิ่งนัก นางเป็นคนของเซินซูหัวไม่ใช่หรือ กำลังแสดงละคร ไม่ใช่ หากกำลังแสดงละคร เมื่อกี้ทำไมนางต้องยื่นมือเข้ามาช่วยด้วย เจียงหลวนซานั่งอยู่ข้างเตียง ดูเคว้งคว้างเล็กน้อย พิษนี้ของท่านจะกำเริบบ่อยๆหรือไม่ ตอนนี้ข้าต้องทำอย่างไร ท่านถึงจะสบายขึ้นบ้าง เทียนแดงข้างโต๊ะริบหรี่ลงเล็กน้อย กลิ่นแป้งชาติกลุ่นกำจายทั่วห้อง เจียงหลวนซาเห็นพวงแก้มเซินจี้ไปกระตุกอย่างแรงทีนึง เขาดึงหน้าตึง ถามประชดประชัน เจ้าจะทำอย่างไรให้ข้ารู้สึกสบายขึ้นหรือ เจียงหรวนซาสาบานต่อสวรรค์โดยเอาหัวสุนัขของตนเป็นประกัน นางไม่ได้มีความคิดต่ำๆอันใดเลย แต่นางทอดเสียงอ่อนถามว่าจะทำอย่างไรให้ท่านสบายขึ้นได้บ้างออกมา ในสถานที่เช่นนี้ ความจริงก็ทำให้คนเผลอเข้าใจผิดได้เหมือนกัน เจียงหรวนซาอยากกัดลิ้นให้ขาดแทบแย่แล้ว ก่อนหน้าจะทะลุมิติเข้ามา นางไม่เคยมีคนรักสักคน หลังทะลุมิติมา ก็เอาแต่ใคร่ครวญอยู่ทุกวี่ทุกวัน ว่าจะกอดต้นขาทองคำอย่างไรดี นั่นก็ช่างเถอะ แต่ทำไมต้องให้นางมาเผชิญกับฉากทดสอบตบะเช่นนี้ด้วย ทั้งห้องตกอยู่ท่ามกลางความเงียบเซินจี้ไปหัวเราะเสียงเย็นก่อนเริ่มปริปากอีกครั้ง พิษที่ข้าถูกคือพิษร้ายก่อนกระดูก ไม่ใช่ยาเสน่ห์ ตอนนี้เจ้าช่วยอะไรไม่ได้หรอก เจียงหรวนซาคิดขึ้นมาอย่างไม่ถูกที่ถูกเวลาว่า อะไรเรียกตอนนี้ช่วยไม่ได้ รอเขาถูกยาเสน่ห์เข้าจริงๆสักวัน แล้วจะให้นางช่วยจริงๆ ไม่ไม่ไม่ อีกนิดเจียงหรวนซาก็จะคุกเข่าให้ตัวเองแล้ว ขอร้องเจ้าล่ะ เลิกคิดได้แล้ว เจียงหรวนซาโกรธจนกลายเป็นปลาปักกระเป้า นางถามด้วยน้ำเสียงกระฟัดกระเฟียด ไม่ให้เชิญท่านหมอ แล้วก็ไม่ให้ไปเรียกคนจวนอ๋องด้วย เช่นนั้นตอนนี้จะทำอย่างไรเซินจี้ไปออกแรง ควักแถบผ้าแดงเส้นหนึ่งออกมาจากในอก เอาสิ่งนี้ไปผูกไว้นอกหน้าต่าง อย่างช้าสุดก็พรุ่งนี้เช้าเซินเฟิงจะมาหา เจียงหรวนซารับแถบแพรแดงมา แล้วนำไปผูกไว้นอกหน้าต่าง เสร็จแล้วก็หันกลับมาเซินจี้ไปกึ่งนั่งกึ่งนอนเอนพิงหัวเตียง บนหน้าผากมีเส้นเลือดดำปูดนูนออกมาชัดเจน ดูออกว่าเขากำลังอดทนข่มกลั้นถึงขีดสุด เจียงหรวนซาเคว้งคว้างเล็กน้อย หลังตกกลางคืน อากาศก็ค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆ นางกลัวเขาหนาว จึงดึงผ้าห่มไปคลุมลงบนตัวเขาอย่างระมัดระวังเซินจี้ไปลืมตาขึ้น ในดวงตาสีเทาพร่ามัวคู่นั้น มีอารมณ์รางเรือนผุดพลาย คนที่ต้องการสังหารข้าไม่ใช่เขา เขากล่าวแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้เจียงหรวนซาชะงักชะงันไปแวบหนึ่ง นี่หมายความว่าอะไร คนที่อยากสังหารเขาไม่ใช่ฮ่องเต้สุนัขหรือ ทำไมศัตรูถึงเยอะขนาดนี้ หรือเพราะท่านหน้าตาหล่อเหลาหน้ามองเกินไป นางร้อนรนแล้ว แต่เชื้อพระวงศ์มีคนเยอะขนาดนั้น ผู้ที่สามารถเรียกใช้คนไร้หน้าได้ กลับมีน้อยมาก ถ้าไม่ใช่ฮ่องเต้ เจียงหรวนซาแค่ลองคิดดู ก็ได้คำตอบแล้ว ความจริงอาจเป็นการชักนำภัยถึงตายมาสู่ตัวเจ้าก็ได้ เจ้ายังอยากรู้ว่าผู้บงการเบื้องหลังเป็นใครอีกหรือ เจ้าไม่กลัว เสียงของเขาอ่อนแอแผ่วเบา เซินจี้ไปมองไม่เห็น สายตามักทอดไปไกล ทำให้คนอ่านไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่ เจียงหร่วนสาลูบจมูก ตอบไปตามตรง ท่านไม่ต้องพูดแล้ว ข้ากลัวสุดๆไปเลย มุมปากเซินจี้ไปผุดรอยยิ้มประชดประชัน ตอนฮ่องเต้พระราชทานสมรส เขาเคยตรวจสอบเจียงหร่วนซามาแล้ว นางเป็นแค่บุตรสาววานิชธรรมดาทั่วๆไป สิ่งเดียวที่โดดเด่นเป็นพิเศษคือ ทั้งน่าเกลียดทั้งใจร้าย เป็นหญิงสาวอัปลักษณ์เหี้ยมโหด ที่ทุกคนเล่าลือกัน นางเกิดในครอบครัวมหาเศรษฐี ย่อมไม่ขาดแคลนเงินทอง ปล่อยให้ฮ่องเต้ใช้ประโยชน์ได้ เดิมเป็นเพราะหวาดกลัวอำนาจ เขาจะทดสอบนางไปทำไมกัน เซินจี้ไปส่ายหน้า ตอนที่คิดจะพูดว่าช่างเถอะ ก็ได้ยินเจียงหร่วนซาพูดเสียงดังฟังชัดว่า ข้ากลัวมากจริงๆ ดังนั้นถ้าข้าละทิ้งความมืด หวนคืนสู่ทางสว่าง ท่านจะคุ้มครองข้าได้หรือไม่ ดวงตาที่หลุบลงของเซินจี้ไปพลันเบิกตากว้าง เจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังพูดอะไรอยู่ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าคือแสงสว่าง แล้วเขาคือความมืด เจียงหร่วนซาคิด ข้าบอกท่านไม่ได้ว่าข้ากำพล็อตเรื่องเอาไว้ในมือ รู้ว่าจุดจบคือฮ่องเต้สุนัขสังหารข้า ส่วนท่านคือต้นขาทองคำของข้า กอดท่านไว้ข้าจะงดงามขึ้น เท่านี้ก็รู้ชัดแล้วไม่ใช่หรือว่าใครเป็นแสงสว่าง ใครเป็นความมืด แม้แต่จะคิดนางยังไม่ต้องคิดเลย เจียงหร่วนซากังวลเล็กน้อย ทำได้เพียงใช้ลูกไม้สุดโบราณ นางตอบเสียงนุ่มว่า นับตั้งแต่ได้ใช้เวลาร่วมกันมา ข้าก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนดีคนหนึ่ง นางรำพึงรำพันอย่างเศร้าโศกสุดขีด ท่านรู้ว่าข้าเป็นคนที่ฮ่องเต้สุนัขส่งมา เช่นนั้นท่านก็น่าจะรู้ว่า3 เดือนที่ข้าอยู่ในวังหลวง ข้าผ่านชีวิตเช่นไรมาบ้าง ชีวิตที่ถูกบีบบังคับให้ฝึกฝน แถมยังไม่มีข้าวกินไงล่ะ น่าเวทนาเกินไปแล้ว คิดแล้วก็อยากร้องไห้ จนน้ำหูน้ำตานอง ทว่าวาจานี้พอเข้าหูเซินจี้ไป กลับไม่ได้เรียบง่ายเพียงแค่ชีวิตที่ไม่มีข้าวกิน เซินซูหัวมีฝีไม้ลายมือแค่ไหน เขารู้ดีที่สุด คนฉลาดรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ เจ้าเองก็ไม่โง่ น้ำเสียงของเขานุ่มนวลลงเล็กน้อย ริมฝีปากเขาซีดขาว พูดจบก็ไอออกมาทันที เจียงหร่วนซาได้ยินแล้ว พลันร้อนอกร้อนใจ พูดออกมาตรงๆว่า ตอนนี้ทุกคนล้วนลงเรือลำเดียวกันแล้ว ท่านสามารถบอกข้าได้แล้ว ไทเฮาเป็นคนวางยาพิษท่านใช่หรือไม่ เจ้าเดาได้ เซินจี้ไปช้อนตามอง เจียงหรวนซาพยักหน้าอย่างไม่คิดปิดบัง คนไร้หน้า ใช่ว่าใครจะสามารถสั่งการเคลื่อนพลได้ตามใจ ตามที่ข้ารู้ในวังมีสองคน คนหนึ่งคือฝ่าบาท ส่วนอีกคนคือมารดาแท้ๆของฝ่าบาท ไทเฮาองค์ปัจจุบัน สถานการณ์ของตัวละครไทเฮาในเนื้อเรื่องหลักคือตายไปแล้ว ตอนทะลุมิติมา เจียงหรวนซาเห็นไทเฮากระโดดโลดเต้นอยู่ในวัง วันนี้อบรมสนมคนนี้ พรุ่งนี้โบยตีสนมคนนั้น เป็นคนงานยุ่งคนหนึ่ง เลยไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่ตอนนี้ดูแล้ว ไทเฮาคนนี้น่าจะเป็นตัวร้ายคนหนึ่งในตอนพิเศษ ถึงอย่างไร อดีตฮ่องเต้ก็คะนึงหามารดาแท้ๆของเซินจี้ไป ไม่เคยเสื่อมคลายไปตลอดชีวิต สำหรับอดีตฮ่องเต้แล้ว มารดาแท้ๆของเซินจี้ไป คือแสงจันทร์ขาวหนึ่งเดียวที่สาดส่องจากฟ้ามาสู่ดิน แม้แต่เด็กที่เกิดจากแสงจันทร์ขาวก็ยังรักมากกว่าใคร อิงจากมาตรฐานละครศึกในวังหลวงทั่วๆไป สนมชายาสักคนที่มีความรักลึกซึ้งต่ออดีตฮ่องเต้จะต้องเป็นตัวร้ายแน่ จากนั้นก็เริ่มก่อเรื่องก่อราวแบบทุ่มเทสุดชีวิต อุทิศกายใจหมายสังหารแสงจันทร์ขาวและลูกของนาง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเด็กคนนี้ยังคุกคามมาถึงตำแหน่งฮ่องเต้ของลูกชายตนเองด้วย เดาง่ายเกินไปแล้ว เจียงหรวนซาเอ่ย ถ้าข้าเดาไม่ผิด เรื่องที่ท่านถูกพิษ แม้ว่าฝ่าบาทจะเป็นคนทำ แต่ไทเฮาเองก็ปัดความเกี่ยวข้องไปไม่พ้น ในเนื้อเรื่องหลัก ดวงตาของเซินจี้ไปบอด เพราะแม่นมที่แซงทำเป็นป่วยหนัก หยอดสารหนูใส่ ส่วนแม่นมผู้นั้น ความจริงเป็นคนข้างกายไทเฮา เรื่องที่คุณนักเขียนเคยเล่าผ่านๆ ที่แท้กลับรออยู่ในตอนพิเศษนี่เอง จริงดังคาด เซินจี้ไปเอ่ยชมเชย ดูท่าที่เขาถูกใจเจ้าคงไม่ได้ไร้เหตุผลซะทีเดียว เจียงหรวนซาอยากตบบ่าเขาเป็นการปลอบประโลมยิ่งนัก แต่นึกขึ้นได้ว่าเขาเกลียดการถูกสตรีแตะตัวที่สุด กอดเมื่อกี้นางได้กำไรก้อนใหญ่แล้ว จะโลภมากไม่ได้ ผลีผามไม่ได้ ต้องค่อยเป็นค่อยไป ในเมื่อทุกคนล้วนพูดเปิดใจกันแล้ว เช่นนั้นตอนนี้เราก็เป็นคนบนเรือลำเดียวกัน ขอบคุณคลื่นลมที่ไทเฮาก่อ ผลักดันให้นางได้ขยับเข้าใกล้เซินจี้ไปอีกก้าวแล้ว เจียงหรวนซาเห็นเซินจี้ไป ก็ประหนึ่งเห็นต้นขาทองคำเปล่งประกาย ระยิบระยับแวววาวข้างหนึ่ง นางตบอกอย่างตื่นเต้น กล่าวเปี่ยมพลังฮึกเหิม เช่นนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านกับข้าสามีภรรยาร่วมใจ มากอบโกยทองด้วยกันเถอะ ตอนที่เซินเฟิงปีนหน้าต่างเข้ามาในห้อง ก็ได้ยินประโยคนี้ก้องไปทั่วเข้าพอดี ท่านข้าสามีภรรยาร่วมแรงร่วมใจ มากอบโกยทองด้วยกันเถอะ เขาตกใจจนหวิดจะไม่ปีนเข้าไป อะไรคือสามีภรรยาร่วมใจ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเรื่องราวถึงดำเนินไปรวดเร็วนัก ถึงขั้นสาบานรักกันแล้วหรือว่าเขามาช้าไป ความบริสุทธิ์ของท่านอ๋อง เซินเฟิงตะโกนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมมืดทะมึน ท่านอ๋อง เจียงหรวนซาถูกเซินเฟิงที่จู่ๆก็ปีนเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ตกใจจนสะดุ้งตัวลอย เพิ่งห่างจากตอนเกิดเรื่องแค่ครึ่งชั่วยาม เซินเฟิงสมแล้วที่เป็นองครักษ์มากฝีมือ หาตัวพวกเขาเจอได้รวดเร็วดีแท้ ท่านอ๋องเป็นผู้น้อยละเลยหน้าที่ไม่ได้ปกป้องท่านอ๋องให้ดี เซินเฟิงคุกเข่าลงหน้าเตียง ข้าไม่เป็นไร ท่านหญิงเล่าปลอดภัยดีหรือไม่ เซินจี้ไปโบกมืออย่างอ่อนล้า ท่านอ๋องวางใจ ท่านหญิงไม่เป็นไร มีคนคุ้มกันส่งตัวกลับวังแล้วขอรับ เซินเฟิงเอ่ยเขากล่าวต่อไปอีกว่า เมื่อครู่มีคนจงใจก่อความวุ่นวาย เกรงว่าเพื่อดึงตัวผู้น้อยออกไป แล้วลงมือกับท่านอ๋อง ผู้น้อยกลับไปแล้วก็พบสิ่งนี้ เซินเฟิงพูดแล้วก็หยิบป้ายหยกแผ่นเล็กสีขาวปนเขียวออกมาจากในอกเสื้อ นี่เป็นของข้า เจียงหรวนซาดวงตาเป็นประกาย เมื่อครู่คนไร้หน้าถูกนางสาดผงพริกใส่จนมึนไปแล้ว ตามองไม่เห็น ซ้ำยังถูกวัยรุ่นกลุ่มนั้นตามพัวพัน ย่อมไม่ว่างมาครุ่นคิดถึงสถานะของนาง ป้ายหยกอันเล็กน่าจะยังอยู่ เจียงหรวนซาคิดว่ารออีกเดี๋ยวค่อยกลับไปดูว่าจะโชคดีเก็บคืนมาได้หรือไม่ นึกไม่ถึงเลยว่าเซินเฟิงจะเอากลับมาให้นางแล้ว ดีเหลือเกิน ไม่ต้องตกเป็นจุดอ่อนในมือผู้อื่นแล้ว นางผ่อนลมหายใจออกด้วยโล่งอก เซินเฟิงฟังด้วยสีหน้ามึนงง กลับเป็นเซินจี้ไปที่เอ่ยปาก ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีจุดอ่อน เรื่องที่เจ้าช่วยข้าก็ปกปิดไว้ไม่ได้แล้ว หากเขารู้เข้า เจ้าจะอธิบายกับเขาอย่างไร เจียงหร่วนซาหัวเราะคิกคิกก่อนเอ่ยเช่นนั้นข้าก็จะบอกว่าถูกเสน่ห์ของท่านอ๋องพิชิตเข้าให้แล้ว ลุ่มหลงหัวปักหัวปั๊มถอนตัวไม่ขึ้น นางไม่กังวลว่าเซินซูหัวจะทำอะไรกับนาง ถ้าเขาตั้งใจจะเอาชีวิตเซินจี้ไปจริงๆ ก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองแรงใจ ส่งนางมาไว้ข้างกายเซินจี้ไปหรอก ความคิดของทรราชพิลึกนิดหน่อย เจียงหร่วนซาเดาว่าเทียบกับเอาชีวิตเซินจี้ไปเซินซูหัวอยากให้เขามีชีวิตอยู่ไม่สู้ตายมากกว่า ในเมื่อฮ่องเต้ไม่อยากให้เซินจี้ไปตาย เช่นนั้นแผนลอบฆ่าครั้งนี้ก็เป็นไทเฮาลอบดำเนินการลับหลังฮ่องเต้แล้ว ไทเฮาย่อมไม่เป็นฝ่ายวิ่งไปบอกเรื่องนี้กับฮ่องเต้เอง อีกอย่างนางยังสามารถสงบนิ่งได้ขนาดนี้ แปลว่าต่อให้ฮ่องเต้รู้ นางก็มีวิธีปัดเรื่องให้พ้นตัว เจียงหร่วนซาสงบนิ่งอย่างหาได้ยาก แม้เซินเฟิงไม่เข้าใจว่านางกำลังพูดอะไร แต่ก็มองนางดีขึ้นมาเล็กน้อย ตอนนั้นเองเซินจี้ไปพลันกระอักไอขึ้นมา ตามมาด้วยกระอักเลือดพรวดออกมาคำหนึ่ง ท่านอ๋อง เซินเฟิงรีบเข้าไปหา แบกเซินจี้ไปขึ้นหลัง ข้าจะพาท่านกลับจวน แล้วไปตามหมอสีมา เจียงหร่วนซาเองก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่อาจชักช้า จึงก้าวเท้าเร็วๆ ตามเซินเฟิงลงจากอาคาร ตอนลงจากอาคารซือเหนียงเพิ่งรับแขกสูงศักดิ์ท่านหนึ่งเสร็จ พอเห็นว่าหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีที่เพิ่งขึ้นไปชั้นบนเมื่อครู่ลงมาแล้ว แถมยังเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ตายแล้วเจ้าข้าเอ้ย นางรีบปรี่เข้าไปหา พูดกับเจียงหร่วนซาว่า ตายแล้ว แขกสูงศักดิ์ท่านนี่ช่างรู้จักเล่นจริงๆนะเจ้าคะ พาขึ้นข้างบนไปหนึ่งคน แถมยังพาลงมาอีกหนึ่งคน เจียงหร่วนซาหน้าทะมึนถ้าไม่ใช่ว่าสวมผ้าปิดหน้าไว้ ตอนออกจากบ้าน หลังจากนี้คงไม่ลือกันแค่ว่า นางทั้งน่าเกลียดทั้งใจเหี้ยมแล้ว บางทีอาจลือกันไปด้วยว่า นางบ้าผู้ชาย ความผิดนี้นางไม่ขอแบกรับหรอกนะ โชคดีที่เซินเฟิงไวพอ แต่ไหนแต่ไรมา เขาก็ไม่มีตัวตนอะไรอยู่แล้ว น่าจะไม่มีใครจำได้หรอกกระมัง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหามากมายที่จะตามมา เจียงหร่วนซาจึงโยนทองอีกก้อนให้ซื้อเนียง วาจาที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูด ซือเหนียงรับทองไว้ แล้วตอบรับอย่างเบิกบาน เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ข้าเข้าใจแล้ว แขกผู้สูงศักดิ์ หากมีเวลาว่างก็มาบ่อยๆนะเจ้าค่ะ เจียงหร่วนซาเดินฉับๆออกจากประตูอย่างว่องไวปานเหาะเซินเฟิงเตรียมรถม้าไว้แล้ว ตอนนี้ประคองเซินจี้ไปขึ้นรถม้าไปเรียบร้อย เจียงหร่วนซารีบตามขึ้นรถม้าเซินจี้ไปหน้าซีดขาว สองตาปิดแน่น สถานการณ์อันตรายกว่าเมื่อสักครู่เล็กน้อย ท่านอ๋อง พวกเรายังไม่ได้กอบโกยทองเลยนะ ท่านจะตายไม่ได้เด็ดขาด เจียงหร่วนซาร้อนรนแล้ว เซินจี้ไปคล้ายว่าสิ้นสติ ไม่ฟื้นเลยตลอดทาง มาถึงจวน หมอสี่ยืนรออยู่ที่นั่นแล้ว ท่านหมอเรือนผมขาว รีบฝังเข็มให้เซินจี้ไปทันที ตอนที่หันกลับมา สีหน้าเคร่งเครียดยิ่ง ข้าพูดไปกี่ครั้งแล้ว แม้พิษของท่านอ๋องจะไม่ได้ออกฤทธิ์ถึงตายทันที แต่ห้ามให้อารมณ์พลุ่งพล่านเด็ดขาด และยิ่งให้ทำอะไรรุนแรงไม่ได้ เช่นนี้จะทำให้พิษที่อยู่ในเส้นเลือดเคลื่อนที่เร็วขึ้น ถ้าไปถึงหัวใจ ถึงตอนนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว จะกลายเป็นศพมีชีวิตแน่นอน เซินเฟิงรีบตะลีตะลานขอร้อง ลืมไปแล้วว่าขวางเจียงหร่วนซาไว้ด้านนอกห้อง ทำให้นางได้ยินชัดเจนทุกคำ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ